กล่องมวล 2 กิโลกรัมถูกแรง 10 นิวตันกระทำตามแนวระดับดังรูป สัมประสิทธิ์ความเสียดทานของกล่องกับพื้นเท่ากับ 0.3 แรงที่มวล 3 กิโลกรัมกระทำต่อมวล 2 กิโลกรัมเป็นเท่าไหร่นะครับ ในข้อนี้นะฮะเขาก็ให้ค่า g มานะครับ เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเหมือนกันนะครับ โอเคนะ คราวนี้ เรามาดูนะครับว่า ลักษณะเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราออกแรงแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อว่าเราออกด้านขวา 30 นิวตันออกมาด้านซ้ายนี่ 10 นิวตันนะฮะ นักเรียนนึกออกไหมครับว่า กล่องทั้งระบบเนี้ย มันจะเคลื่อนที่มาด้านซ้ายก็คือเคลื่อนที่ไปแดนบวกนะครับ นะ แล้วก็ให้ ไปด้านขวาเป็นบวกด้านซ้ายเป็นลบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าใครชนะใครแพ้อะไรนะครับ ก็คือทำแบบนี้ก็คือทำแบบเดิมให้มันได้ตลอดนะครับอย่าไปทำให้มัน ยุ่งยากหลายแบบนะครับนะฮะโดยเฉพาะนะครับใครที่หาสูตรลัดนั่นคือสูตรแห่งหายนะนะครับ เพราะว่ามันจะต้องจำเยอะนะครับเอาสูตรแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ที่นิวตันคิดนั่นแหละครับ perfect สุดแล้วนะครับครูจะสอนแต่แบบที่นิวตันคิดนะครับโอเคเนาะ คราวนี้ครับ ก็มาดูกันครับว่า ถ้าคิดทั้งระบบนะครับก็คือทั้งก้อนทั้งหมดเนี่ยนะคิดทั้งระบบก็คือแรงที่กระทำกับมันนะครับ จะเท่ากับมวลนะของทั้งระบบคูณกับความเร่งของทั้งระบบนี้นะครับโอเคนะ คราวนี้ครับมาเขียนเพิ่มเติมกันนิดหนึ่ง นักเรียนลองคิดดูนะครับว่าถ้า วัตถุนะทั้งสองก้อนเนี่ยมันติดไปด้วยกันใช่ไหมครับเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นต้องมีออกแรงเสียดทานไปด้านไหนครับเห็นไหม แรงเสียดทานมันจึงไปด้าน ขวานะครับ โอเคไหม เป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่า แรงไหนไปด้าน ซ้ายให้เป็นลบแรงไหนไปด้านขวาให้เป็นบวกนะครับมาแทนค่าเลยนะครับ แรงที่ไปด้านซ้ายได้แก่แรงอะไรบ้างนะครับ ก็คือแรงนี้ครับ30 นิวตันเห็นไหม โอเคนะ ก็30 นิวตันนี้ไปด้านซ้ายเพราะนั้นกลายเป็นลบอะไรครับ30 นิวตันนะเพราะไปด้านซ้าย แล้วคราวนี้แรงไปที่ไปด้านขวาบ้างครับ นี่นะครับก็คือแรงเสียดทานกับแรงที่นี่ครับ10 นิวตันเนาะให้เป็นบวกนะครับ ก็เป็นบวก10 นิวตันกับ เดี๋ยวไม่เขียนนิวตันก็ได้นะครับเดี๋ยวมันหลงเฉยๆขีดลบหน่วยออกไปนะคราวนี้บวกอะไรครับบวกแรงเสียดทานนะครับ จะเท่ากับอะไรครับมวลนี่เป็นมวลของทั้งระบบใช่ไหมครับก็คืออะไร เขียนไปเลยนะเป็น5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็คูณกับ ความเร่งนะครับ และคราวนี้ครับมาแจกแจงต่อนะครับ ด้านนี้ก็กลายเป็นอะไรครับลบ20แล้วนะ บวกครับ F เนี่ยคืออะไรครับ mu m g ใช่ไหมครับ ก็คือ แรงเสียดทานเท่ากับ F เท่ากับ mu n นั่นแหละ n เปลี่ยนเป็น mg นะครับ ข้อนี้ขออธิบายลัดไปเลยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตัวนี้ต้องไปดูข้อก่อนหน้านั้นนะครับ ลบ20บวก มิวก็คืออะไรครับ 0.3 m ครับ อย่าลืมนะครับอันนี้คือทั้งระบบนะครับ วงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าอันแรกนี่ คิดรวมทั้งระบบนะครับ มวลก็ต้องเป็นไงครับมวลของทั้ง2กิโลกรัมบวกกับ3กิโลกรัมก็เป็น5กิโลกรัมนะครับ คูณกับค่า g ครับ10ครับ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรครับลบ20โอเคนะครับ หลังจากเสียงตุ๊กแก ทำให้เราตกอกตกใจไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำให้เราคิดได้เร็วกว่าเดิมนะครับ นะ โอเคไหม นี่นะครับ ลบ5หารด้วย5นะครับคงคิดตามทันนะครับ ถ้าคิดตามไม่ทันเนี่ย จะมีเสียงตุ๊กแกอยู่นะครับ <laughs> ลบ1นะครับนี่คือ แสดงว่าเป็นครับ ความเร่งเป็นลบ1เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ย แสดงว่ามันไปด้านซ้ายนะครับอะไรที่ไปด้านซ้ายเนี่ยเราให้เป็นลบเป็นหมดเลยนะครับโอเคนะ แต่สิ่งที่โจทย์เขาสนใจเขายังไม่ได้สนใจแค่นี้นะครับ เขาถามอะไรครับ แรงที่กล่อง มวล3กิโลกรัมค้ำกับมวล2กิโลกรัมเป็นเท่าไหร่โอ้โห ถามซะยาวเลยนะครับเอางี้นะครับ เนื้อที่ไม่พอแล้วนะ กูขอย่อก่อนแล้วนะครับทำการย่อนะวันนี้ปึ๊บ นะฮะ โอเคนะ โอเค แล้วคราวนี้ ขยายภาพนะฮะอันนี้มาใช้ขยายภาพนะครับ Special Effect กันเต็มที่นะครับ ปึ๊บ นะฮะ เท่าที่ได้นะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่นิดนึงนะครับไปช้าๆนะครับ คงไม่ว่ากันนะ โอเค ภาพเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อครับ คราวนี้เขาสนใจที่มวล 3 กิโลกรัมกระทำกับมวล 2 กิโลกรัมใช่ไหมครับเพราะนั้น สิ่งที่เราตั้งต้นคืออะไรครับ เราพิจารณาที่มวล 3 กิโลกรัมนะครับนะ คือตรงนี้ ซึ่งมวล 3 กิโลกรัมนี้ก็ตกอยู่ภายใต้นะความเร่งเหมือนกัน นะมีแรงกระทำนะ ก็เป็นกฎข้อที่ 2 ของนิวตันเช่นเดิมนะครับ คราวนี้ครับ เราต้องมาซูมดูนะครับว่า แรงที่มวล 3 กิโลกรัมเนี่ย กระทำ กับมวล 2 กิโลกรัมเนี่ยมันไปทิศทางแบบไหนนะครับเดี๋ยวกูจะเล่นสีนะครับ โอเคนะ ก็คือแรงนี้ครับเป็นแรงนี้ครับ ให้เป็นแรง 3 กระทำต่อ 2 อย่างนี้นะครับโอเคไหม และในขณะเดียวกันครับ มันก็จะมี นะครับ แรงเสียดทาน นะครับกระทำด้วยใช่ไหมฮะ และมวล 3 กิโลกรัมมีแรงอะไรอีกครับก็มีแรง 30 นิวตัน กระทำกับมันด้วยนะครับโอเคนะ โอเคนะนี่ก็คือ เป็นแรงที่กระทำกับมวล 3 กิโลกรัมทั้งนั้นนะครับมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แรงอันแรกนะครับก็คือ 30 นิวตันก็คือไปด้านอะไรครับไปด้านซ้ายก็คือให้เป็นลบ 30 นะครับ แล้วแรง ที่มวล 3 กระทำกับมวล 2 นี่ก็คือ ไปครับไปด้านซ้ายก็ให้เป็นลบนะครับ บวกด้วยอะไรครับแรงเสียดทาน ซึ่งไปด้านขวาใช่ไหมครับ คราวนี้ มวลแทนค่าไปเลยนะครับก็คือเป็น 3 เพราะอะไรดูเฉพาะอะไรครับ 3 กิโลกรัมนะ ความเร่งครับ ตัวนี้ครับ ความเร่งทั้งระบบนะ กับความเร่งของมวล 3 กิโลกรัมต้องเท่ากันนะครับเพราะมันติดกันไปก็คือเป็นลบ 1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันจะไปด้านซ้ายเห็นไหมครับ คราวนี้ ตัวนี้กลายเป็นลบ 3 นะครับ นี่ก็กลายเป็น ลบ 30 ลบ F 3 กระทำกับ 2 นะครับ บวกด้วยอะไรครับ มิวนะฮะ ก็คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับ mg นะฮะ m ก็คือมวลอะไรครับมวล 3 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ค่า g นะครับ คราวนี้ขอแทนค่าลงไปเลยนะครับ ค่ามิวครับก็คือ 0.3 M นะฮะ มวลเมื่อกี้บอกไปนะครับ ก็คือ 3 กิโลกรัม นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ เราพิจารณาแค่มวล 3 กิโลกรัมมวลเดียวนะครับ แล้วก็ค่า G คือเท่าไหร่ครับ เป็น 10 นะฮะ คราวนี้ครับ ลบ 30 ลบด้วย F 3กำลังกับ2นะฮะ บวกกับอะไรครับ อันนี้เป็น 9 ใช่ไหมครับ คิดไปเลยนะครับ คราวนี้ครับ ก็ย้ายข้างสมการนะครับ แค่นั้นเองนะ ย้ายด้านซ้ายมาขวาก็กลายเป็นนะฮะจากลบกลายเป็นบวกนะครับ แล้วทีนี้ก็ลบ 30 นะครับ บวก 9 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย 3 นะครับ กลายเป็นอะไรครับ9 บวก 3 เป็น 12 เห็นไหมครับ 12 บวกกับลบ 30 ก็กลายเป็นลบอะไรครับ 18 นิวตัน นี่ก็คือ แรงนะครับ เห็นไหมครับ แรงนี้ไปด้านซ้ายเห็นไหมครับ เพราะมันเป็นค่าลบใช่ไหมครับ เห็นไหม ก็ตอบนะครับ ก็คือตอบลบ 18 นิวตัน เห็นไหม ตรงนี้ อยากจะย้ำนะครับว่า หลักการมี 2 อย่างนะครับ ที่เราควรจะ จดจำเอาไว้ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เก็บเป็นประสบการณ์ก็คือ เราคิดนะครับ คิดรวมทั้งระบบนะครับ กับคิดแยกส่วนนะครับ จะพิจารณาที่ 3 กิโลกรัม อย่างนี้นะครับ ก็พิจารณาตรงเฉพาะที่กระทำกับ 3 กิโลกรัมก็พอนะครับนะแต่ว่าทั้ง ระบบรวมทั้งหมดหรือว่าแยกส่วนนี้ก็ตกอยู่ภายใต้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันเช่นกันนะครับ และอย่างหนึ่ง ก็คือในการ คิดทิศทางนะครับ ว่าตัวไหนเป็นแรงบวกแรงลบนะครับ ให้ ทำนะว่าอะไรที่ไปด้านขวาให้เป็นบวกด้านซ้ายเป็นลบหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่า อะไรชนะอะไรแพ้กันนะครับ เพราะถ้าคิดแบบนั้นนี่คืองงแน่นอนครับ แล้วก็สำเร็จยากนะครับ พยายามทำสูตรแบบเดิมๆนะครับ แต่ให้ทำได้ทุกข้อนั่นก็คือวิธีการของคนที่ชาญฉลาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ